เอาใจสาย Multitask วันนี้ลองมาดู Asus Zenbook DUO โน้ตบุ๊ก2หน้าจอในร่างเดียว แยกใช้งานได้อิสระ เพิ่มความยืดหยุ่นในการท่องเว็บ พิมพ์งานตัดต่อ หรือกระทั่งเล่นเกม สำหรับตัว Asus Zenbook DUO ก็มาพร้อมสเปคเด่นอย่างจอ OLED คู่ ที่ให้ความคมชัดระดับ 3K รองรับ refresh rate ได้มากถึง 120 Hz กลับมาพร้อมขนาดบางเบา จนไม่น่าเชื่อว่าเป็นโน้ตบุ๊ก2หน้าจอ และมีโหมดให้ใช้งานพกพาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดโน้ตบุ๊กทั่วไปหรือ Laptop Mode ซึ่งก็มาพร้อมคีย์บอร์ดที่ถอดแยกได้อิสระ โดยจะประกอบเพื่อใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กบางเบากับหน้าจอขนาด 14 นิ้วก็ได้ หรือจะใช้เป็น Dual Screen Mode โน้ตบุ๊ก2หน้าจอ โดยมีหน้าจอสัมผัสให้ใช้งานได้พร้อมกัน ซึ่งจะใช้อีกจอเป็นคีย์บอร์ดแบบสัมผัส หรือจะใช้งานเป็นเมาส์ปากกาก็ยังได้ โดยมี ASUS Pen แถมให้ในกล่องพร้อมให้ใช้งานเลย หากอยากได้อารมณ์ใช้งานแบบเดสก์ท็อปก็มี Desktop Mode ที่ตัว Zenbook DUO สามารถแปลงตัวเองเป็นจอมอนิเตอร์คู่แบบเคลื่อนที่ และใช้คู่กับคีย์บอร์ดแบบไร้สายได้ตามสะดวก เลือกใช้งานโหมดได้ตามสถานการณ์ ทั้งนี้ตัว Asus Zenbook DUO ก็มาพร้อมชิป Intel Core Ultra 9 Gen 2 ตัวล่าสุด กับ RAM ขนาด 12 GB และ SSD ขนาด 1 TB ในตัวเลย โดยทำคะแนนจาก PC Mark 10 ได้มากกว่า 7,000 คะแนน รองรับการใช้งานได้ดีทั้งท่องเว็บหรือตัดต่อวิดีโอ ท้ายนี้ตัว Asus Zenbook Duo รุ่นประจำปี 2025 นี้มีวางจำหน่ายแล้ว เปิดราคาเริ่มต้นที่ 62,990 บาทครับ